สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dead 4 Return นะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือยิงซอมบี้แบบเดียวกับ Left 4 Dead มาพร้อมกราฟิกอลังการงานสร้างนะครับขึ้นอยู่กับสเปคมือถือของแต่ละท่านเลยนะครับว่าจะไหวสักแค่ไหนเนาะที่สำคัญคือเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศตัวเกมกันครับ มาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศตัวเกมนะครับผมอันนี้จะเป็นสถานที่ในโรงพยาบาลนั่นเองท่านผู้ชมครับมีธีมแบบมืดๆมาด้วยเนาะบอกเลยว่ากราฟิกสุดจัดแล้วก็ยิงมันมากๆเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะ นี่ครับแต่เรื่อง frame rate นี่ยังมีปัญหาอยู่นะรู้สึกเล่นเรื่อยๆนะครับ frame rate มีการตกเรื่อยๆเลยนะครับนะโอ้โหยิงโคตรจะมันเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ frame rate ผมจะอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับค่อนข้างสวิงนะอยู่ที่ประมาณ50กว่านะครับเนี่ย50 52 60บางทีก็ขึ้นไป70นะครับมันขึ้นขึ้นลงๆเนาะมันค่อนข้างสวิงนะครับ frame rate อาจจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะผมตั้งไว้ที่120 frame rate ด้วยนะครับเปิดกราฟิกสุดเนาะอยากจะรู้ว่ามันจะไหวสักแค่ไหนนั่นเองท่านผู้ชมครับ นะ ซอมบี้มากันให้พรึบครับ โอ้ my god โอ้ my god ล่อมาครับโอ้โห สุดจัดนะท่านผู้ชมครับเลือดอาบ <laughs> เกินไปหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปกันเถอะเราขึ้นมาบนนี้นะครับนี่ขึ้นไป ฟึบ ตัวการปีนป่ายอะไรแบบนี้นะครับเราแค่เดินขึ้นไปนะครับตัวระบบมันจะปีนป่ายให้อัตโนมัตินั่นเองท่านผู้ชมครับ มาทำการเปิดเครื่องตัวนี้ ฟึบเรียบร้อยครับ เรามา reload ลูกกระสุนปืน reload ของต่างๆรอก่อนเลยนะครับเก็บพยาบาลรอเลยอ้าวยืนทำอะไรลูกพี่ เรื่องการยิงนะครับสามารถปรับแต่งที่ตั้งค่าได้นะครับจะมีการยิง2ประเภทนะครับที่ถือขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นการยิงประมาณนี้นะครับที่ก่อนหน้านี้ผมเคยถามนะว่ามันเป็นยังไงนะครับที่มัน เดี๋ยว นะผมจำไม่ได้ว่าเราใช้ปืนอะไรอยู่นะครับผมปรับเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยที่ยิงบริเวณถือแบบนี้นะเหมือนคาร์บอยนะที่เคยถามในคลิปก่อนหน้านี้นานมาแล้วนะ น่าจะประมาณต้นปีนะครับ อู้ แดดหลบก่อนแดดหลบก่อน เข้ากันมา <laughs> นี่ เกมนี้มันมีหลายโหมดนะครับเล่น co-op ได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างสนุกเลยนะครับแต่ตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง นี่ ยิ่งพัฒนายิ่งโหดร้าย ลงไปครับไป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 มาตรงนี้เลยนะครับมาเก็บของก่อน นะเดี๋ยวเราจะ move item กันนะ มันมีจุดบอกนะครับไปข้างในกันครับ ไปสิโอ้ยโดน เดี๋ยวเราจะเก็บของ อย่าเพิ่งมายุ่งกับผม นะซอมบี้มันหนีไปละ มันงงๆนะครับ มันงงๆ เก็บของอีก2ชิ้นนะครับมาใส่นะ อันนี้จะเป็นโหมด Story นะครับที่เราเล่นกันอยู่นะ ฟึบโอ้โหเก็บของครับส่งของกันแบบให้พรึบเลยนะบรรยากาศตัวเกมอาจจะโทนมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้มันค่อนข้างมืดนั่นเองท่านผู้ชมว่าโอ้ยโดนกันอีกแล้ว โดนกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวพยาบาลเถอะพยาบาลไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับฮิวตัวเองไว้ก่อน <laughs> เราไม่รู้ว่าเราจะโดนรุมตอนไหน reload เลยนะครับ ทำการเก็บของไปครับ ฟึบหลบนิดนึงนะครับเพื่อไปต่อ <laughs> เพื่อไปต่อแบบ easy easy นั่นเองนะผู้ชมครับนะเรามาถึงตัวนี้แล้ว ฟึบ โอเค ซอมบี้กำลังเดินมา เรียบร้อยครับ นะเราไปข้างบนกันต่อเลยฟึบ ฟึบ โอ้พลังแท่นพลังงานนะครับ ตัวไฟฟ้าตรงนี้สามารถเปิดได้แล้วใช่ไหม โอเค นี่สับสวิตช์ขึ้นนะครับคัทเอาท์ขึ้นแล้ว โอ้ซอมบี้กรวนเข้ามาแล้วจ้า มากันให้เยอะไปหมดเลย <laughs> เยอะไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม มีตัวลิฟต์นี้กำลังจะมารับเรานะครับมาแบบแม่ง slow มากๆเลยเหมือนประมาณแกล้งเรานะอีกประมาณ10กว่าวินะผู้ชม <laughs> ไม่ค่อยมีซอมบี้อะไรแถวนี้เลยนะครับแหมนึกว่าคนยืนอยู่นะหลอนไปเองนะนึกว่าคนยืนอยู่นะครับมาถึงแล้วนะครับผมบอกเลยเกมนี้ถ้าเปิดให้บริการจริงๆนะครับ สุดจัดแน่นอนครับ นี่เรียบร้อยครับหนีได้แล้วนะครับ mission complete เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้ก็จะสรุปคะแนนต่างๆเนาะเดี๋ยวพาไปดูระบบภายในเกมกันครับโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่หน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวแนะนำวิธีการเล่นกับเพื่อนแล้วก็ดูเมนูต่างๆภายในเกมนิดหน่อยแล้วกันเนาะอย่างแรกวิธีการเพิ่มเพื่อนนะครับไปด้านซ้ายบนนะครับรูปคนตัวนี้เนาะแล้วก็มาอันที่อันกลางนะครับแล้วก็ทำการใส่ ID เพื่อนลงไป ID หาได้จากไหนนะครับมาด้านขวาล่างขีด3ขีดนะครับแล้วก็ ID จะอยู่ตรงนี้นะครับทำการเพิ่มกันให้เรียบร้อยเนาะต่อมานะครับผมแว่นรูปขยายเนาะอีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะเล่นกับเพื่อนได้ก็ต้องประมาณเลเวล5นะครับมันจะปลดล็อกตรงนี้เนาะ ให้เพื่อนสร้างห้องแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเรากดสร้างทีมตรงนี้เองนะครับเลือกโหมดที่จะเล่นนะครับ Any นะครับหรือว่าJoin Mission นะครับ Join Mission นั่นแหละนะครับประมาณนี้หรือว่า Bounty Mission นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับเลือกตัวระดับได้แค่ Easy นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ผ่านระดับเนาะกดสร้างทีมนะครับ ทีนี้นะครับสร้างทีมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ไปที่ด้านซ้ายบนนะครับ ถ้าเรามีรายชื่อเพื่อนนะครับ เราจะสามารถ invite เพื่อนเข้าปาร์ตี้เราได้นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับการเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ อยากเล่นกับคนอื่นนะครับ ไปที่แว่นขยายนะครับ แล้วก็เข้าปาร์ตี้ได้เลยนะฮะหรือว่า Quick Join ได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะโหมดการเล่นมีอะไรบ้างนะครับ โหมดการเล่นของเกมนี้ณตอนนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่ม Play นะครับ มันจะมีโหมดการเล่นแคมเปญนะครับ Join Mission นะครับ แล้วก็ Bounty Mission นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดเก็บคะแนนนะครับ อันนี้เป็นโหมดป้องกันฐานต่างๆนะครับ มีอยู่ 2 ด่านด้วยกันเนาะ ส่วนอันบนก็จะเป็นแคมเปญนะครับ โหมดเนื้อเรื่องนั่นเองนะผู้ชมครับ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ อีโหมดสุดท้ายยังไม่ปลดล็อกนะ ปลดล็อกที่เลเวล10 กว่านะครับ ประมาณนี้นะครับหลักๆ อื่นๆนะครับ กดขีด3ขีดเลยนะครับ มีตัวละครด้วยนะ agent นะครับ ตัวละครแต่ตัวก็จะมีค่าความสามารถที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะผู้ชมครับ มันจะมี status บอกนะ นอกจากนี้นะครับในตัวละครแต่ละตัวนะครับ เราสามารถใส่ในส่วนของตัวการ์ดได้นะ เนี่ยมันจะมีพวกการ์ดต่างๆนะครับ เพิ่มความสามารถนะครับ แบบนี้นะบวก Max Stamina 20% อะไรแบบนี้นะผู้ชมครับ มีค่อนข้างหลากหลายการ์ดเนาะเนี่ยก็จะมีมันเป็นการ์ดที่ใส่เพิ่มความสามารถของตัวละครอะไรทำนองนี้นะครับ ตัวละครแต่ตัวสามารถอัปเกรดเลเวลให้ตัวละครเพิ่มทักษะพิเศษได้นะเช่นตัวนี้เลเวล2อยู่นะครับ stat ตัวละครก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองเนาะหลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะอื่นๆก็จะมีพวกเมนูการ์ดนะครับ การเอาย่อยการ์ดอะไรแบบนี้เนาะการเอาการ์ดไปย่อยเพื่อได้การ์ดใบใหม่ พวกนี้ก็ลองดูได้นะครับ การ์ดก็มีหลายประเภทเนาะ Legendary Epic Rare Uncommon นะครับ ประมาณนี้ ส่วนการตั้งค่ากราฟิกนะครับ ให้เราไปที่ขีด3ขีดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการกดรูปฟันเฟืองนะ นี่ แล้วก็มาอันที่3นะครับที่เป็นรูปภาพตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟิกที่ผมปรับสุดเลยนะครับ อันนี้ลองปรับดูนะครับ มือถือแต่ท่านจะปรับไม่เหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ กราฟิกบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกเนี่ยผมบอกอยู่นะครับ ตอนนี้สุดมาก frame rate นะครับผมปรับเป็น 144 จริงประมาณ 60 ก็พอเนาะ ส่วนการยิงต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้นะลูกปืนเลยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็น ค่าการหันไวของปืนเนาะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโหมดการยิงนะครับ จะถือปืนไว้ข้างล่างนะครับ ถือปืนไว้ ด้านบนนะครับ กดจะเป็น Quick Scope เนาะ อันนี้ก็จะเป็นQuick Scope อีกแบบหนึ่งนะครับ ผมก็ลอง setting กันดูเนาะ Gyroscope ก็มีนะครับ จะใช้ก็เปิด on ซะนะครับ ประมาณนี้ไม่ได้เซตอะไรแล้วนะครับ ผมเซตแค่ประมาณนี้ เอาเป็นว่าใครสนใจก็ลองดูกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ